ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะกลับเข้าสู่ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนาะซึ่งเป็นช่องซื้อและขายเหรียญว่าอย่างนั้นเถอะ FC กล่องนี้ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งนะฮะเขาส่งมาถึง ช่องป.ปลาเนาะ ก็ไปแล้วป่าเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปดูซิว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรนะฮะ เหรียญโบราณที่ลึกหมุนเวียนปีหายากต่างๆหรือว่าเหรียญอะไรกันแน่เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยดีกว่า FC คลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะ อ่ะ เปิดเดี๋ยวป่าเปิดกล่องไปพูดคุยทักทายกันไปดีกว่าอึ๊บประมาณนี้เลยอ่ะ ชึบ ครับ FC หากนักสะสมท่านใดเนาะ มีเหรียญหากต้องการขายเนี่ยก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลามานะฮะเดี๋ยวป.ปลาจะให้ดูช่องทางการติดต่อกันเดี๋ยวป.ปลา ตอนท้ายๆรายการดีกว่านะฮะป.ปลาจะให้ดูรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อไม่ว่าจะเป็น ID ไลน์เอ่ยเบอร์โทรเอ่ยประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นการอัปโหลดคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube นะฮะป.ปลาไม่ได้ขึ้น รูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อไว้ตรงนี้ได้นะฮะประมาณนี้แหละนะเพราะว่าเรา อัปโหลดคลิปสายตรงเลยนะฮะนะประมาณนั้นเลยเนาะอ่ะก็ เดี๋ยวป.ปลาจะให้ดู ช่องทางการติดต่อกันใต้คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวป.ปลาเอาเหรียญออกมาให้ได้ก่อน <laughs> ครับ FC ทุกคนทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วเนาะป.ปลาฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์กับช่องของป.ปลาด้วยนะฮะสำคัญคือกดติดตามช่องของป.ปลาไว้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะป.ปลาฝากเลยเวลาป.ปลาเผยแพร่คลิปวิดีโอเป็นสาธารณะออกไปแล้วเนี่ย ท่านจะได้รับรู้นะฮะจะได้รับรู้ว่า ป.ปลานั้นเปิดกล่องรับซื้อเหรียญป.ปลามาขายเหรียญเนี่ย FC นะก็เข้ามาดูมาศึกษากัน นะทั้งนั้นทั้งนี้ หากท่านส่งเหรียญมาแต่ละครั้งป.ปลาแนะนำให้ท่านนั้น ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยนะฮะเนาะเดี๋ยวแอดมินเขาจะได้โอนเงินเข้าบัญชีของท่านประมาณนั้นแหละนะก็ป.ปลาจะแจ้งบอกแจ้งเตือนกันเกือบทุกคลิปเลยใช่ไหมสำหรับเปิดกล่องนะฮะนะอ่ะเราเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปมาดูซิว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนะฮะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยมาดูซิ อ่ะ 1 2 3เราเปิดกล่องกันดูเลยดีกว่าเหรียญอะไรกันเอ่ยเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมไหมอ๋อได้รับความนิยมนะฮะป.ปลาขึ้นปกคลิปไปแล้วใช่ไหมนะฮะ อันดับ2ไม่รู้ว่าจะมาไหมป.ปลาก็ขึ้นแค่อันดับ2ประมาณนี้แหละบางทีเจ้าของเหรียญแอดมินเขาไม่ได้แจ้งป.ปลาว่าเหรียญอะไรจะมาในกล่องนี้ประมาณนี้นะ FC นะ ป.ปลาก็จะไม่ค่อยรู้ว่าขึ้นปกคลิปก็ไม่ถูกประมาณนี้แหละโอเคแล้วไม่เป็นไรนะขอให้มา เดี๋ยวป.ปลาเปิดให้ดูประมาณนั้นเลยอ่ะมาดูเหรียญในกล่องกันว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้าง FC ฮะอันดับ2ดูกันก่อนเลยไม่ได้มากันนานแล้วเนี่ยเหรียญนี้ใช่ไหม ไม่ได้มากันนานแล้วไม่น่าจะพลาดฮะนักสะสมท่านนี้ส่งเหรียญมาเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ5 บาทนี่ยังไงก็หนีไม่พ้น FC ฮะ หนีไม่พ้น เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 หายากอันดับที่2ครับ FC ฮะนี่คือเหรียญ5 บาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่9นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญ5 บาท ที่หายากอันดับที่2นะฮะจำนวนการผลิตน้อยอันดับที่2ว่าอย่างนั้นเถอะนะอ่ะปีพ.ศ. 2546 ใครที่ มีโอกาสพบเจอนะฮะสำหรับเหรียญ5 บาทเนี่ย นะก่อนจะนำไปใช้จ่ายก็ต้องดู FC เป็นเหรียญ5 บาทนะของรัชกาลที่9นะ ลองนะฮะอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายลองพลิกดูด้านหลังสักนิดนึงนะพลิกมาปุ๊บเนี่ยดีไม่ดีฮะเป็น5 บาทปีพ.ศ. 2546 แบบนี้นะเนี่ยได้มา2เหรียญ ก็เป็นสภาพค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียว ใครที่มีฮะติดต่อมาฮะนะรับเฉพาะปีพ.ศ. 2546 นะ FC นะหลายคนถามว่าปี53รับซื้อไหมก็ยังไงปี53เนี่ยเขายังไม่ค่อยเล่นกันนะก็ใครมีก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะสำหรับปี53จะซื้อไม่แพงเกินหน้าเหรียญแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะฮะหลายคนก็ถามมานะ เพราะปี53เนี่ยปายังไม่บรรจุนะตลาดเหรียญเขายังไม่เล่นหาถ้าขายตอนนี้ราคาก็จะถูกนะสำหรับ5 บาทปีพ.ศ. 2553 ใช่ไหมนะฮะก็หน้าเหรียญ5 บาทแล้วใช่ไหม ก็ ยังไงเดี๋ยวป้าทำคลิปไปดูใหม่ดีกว่านะถ้าหากมีเวลาแต่ไม่มั่นใจจะมีเวลาประกาศรับซื้อไหมปี53นะตอนนี้รับซื้อก็ซื้อถูกมากอะนะหน้าเหรียญก็5 บาทแล้วใช่ไหม สำหรับปี53ก็น่าจะซื้อกันได้ไม่เกิน เหรียญละ6 บาท 7 บาทประมาณนั่นแหละให้ติดมา FC นะยังไม่รับซื้อแบบเป็นทางการเราปาจะประกาศให้แล้วกันเนาะเอาง่ายๆว่าใครมีเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ภาพไม่ค่อยสว่างเลยใช่ไหม อ่ะปารับซื้อ เริ่มต้นก็ยังไงล่ะแล้วแต่ภาพเลยนะแล้วแต่เหรียญเลยถ้าหากว่าผ่านการใช้งานก็อาจจะ200 250ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ผิวเดิมจัดๆจริงๆไม่มีร่องมีรอยเอาผิวเดิมนั่นแหละเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะก็ น่าจะได้ประมาณเหรียญละ500 บาทนะสำหรับที่ไม่ผ่านการใช้งานขอจริงๆเลยนะปามีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอยู่แล้วนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยนะอย่าไปล้างอย่าไปขัดมาทำไงปาก็ดูออก นะฮะถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านจริงๆเลยนะปาให้เหรียญละ500 บาทเลยสำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 หายากอันดับ2ใครมีติดต่อมา FC เนาะประมาณนี้เลยเดี๋ยวปาให้ดูช่องทางการติดต่อใต้คลิปวิดีโอนะฮะประมาณนี้อ่ะวางไว้ หลังจากนั้น FC ฮะนะก็มาดู อันนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทคุดตรง นะฮะ5 บาทคุดตรงได้มากันกี่เหรียญเอ่ยนี่ไม่มั่นใจแอดมินไม่ได้สั่งให้ป้าปาตรวจสอบสภาพเดี๋ยวป้าปาตรวจสอบให้ก็ได้ FC นะเดี๋ยวป้าแยกก่อนเนาะ FC อันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญ พญาครุฑนะฮะ นี่คือเหรียญพญาครุฑที่นักสะสมเขาส่งมา สภาพนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจะอยู่ในโหมดที่ไม่ผ่านการใช้งานเลย นะเนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะเดี๋ยวปาตรวจสอบให้นะประมาณนี้เลยก็ใครที่มี FC ฮะ นี่คือเหรียญ1บาทพญาครุฑ ปีพ.ศ. 2517 ใครมีฮะ ผ่านการใช้งานไม่สนิมไม่ผุไม่ก่อน ปอปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ20 บาท ถ้าผ่านการใช้งาน FC ฮะไม่ผุไม่ก่อนปอปารับซื้อเหรียญละ20 บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฮะก็อาจจะได้เหรียญละ140นะถ้าสวยจัดๆจริงๆ140 150แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานฮะภาพหมองลงว่างั้นเถอะนะมีจุดลาดำก็อาจจะได้แบบไงล่ะราคาก็ถอยมาเรื่อยนะ ก็อาจจะที่60 70 80 90 100นึงก็ว่ากันไปนะโอเคเนาะแต่ถ้าสวยจัดๆจริงๆก็อาจจะได้100กว่าบาทนะฮะ104 105ประมาณนี้แหละนะ อ่ะมาดูชิ้นต่อมาเลย FC วันนี้ได้เหรียญเด็ดๆมากันเลยอันนี้เป็นเหรียญ5บาทเหมือนกันนะ FC นะฮะ5บาทพบกับตัวนี้แต่ที่ดูเหรียญแรกเป็นเหรียญ1บาทนะอันนี้เป็นเหรียญ5บาทนะ FC 5บาท9เหลี่ยมหรือว่า5บาทครุฑ9เหลี่ยมนั่นเอง นะฮะเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ ก็ต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้ค่อนข้างสวยงามกันเลยนะ FC สวยงามเลยแหละเหรียญเนี่ยนะ เอา นะฮะดูเอาใครที่ ยังไม่ค่อยพบเจอเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย นะนี้ไม่ผ่านการใช้งานด้านหน้าสวยมากเลยนะประมาณนี้เลย นะใครที่มีฮะ ไม่ผ่านการใช้งาน สูงสุดฮะผิวสวยจัดๆจริงๆฮะใบหน้าพญาครุฑค่อนข้างสมบูรณ์สักนิดหนึ่งก็เหมือนนั่นแหละ FC ฮะก็เหรียญหนึ่งก็ธรรมดาเลยก็สูงสุดเนี่ยน่าจะประมาณเหรียญละ ประมาณ170 บาทได้มั้ง นะฮะ เพราะปาได้มาหลายเหรียญแล้วประมาณนี้แหละเนาะถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็แล้วแต่เลย20 30 40 50ก็ว่ากันไปนะฮะหากผ่านการใช้งานน้อยพื้นผิวเหรียญค่อนข้างละเอียดนะฮะผ่านการใช้งานน้อยเนี่ยพื้นผิวเหรียญก็จะละเอียดดูพื้นผิวเหรียญใช่ไหม FC ก็ดูพื้นผิวเหรียญนี่แหละนะฮะนะเนี่ยพื้นผิวเหรียญตัวเปล่าใสๆนะ ถ้าเขาแบบไม่มีร่องรอยผ่านการไม่ผ่านการใช้งานน้อยร่องรอยน้อยก็ว่ากันไปราคาก็อาจจะประมาณ60 70 80ประมาณนั้นแหละถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็อาจจะได้70 80 90 100นึงก็ว่ากันไปถ้าสวยจัดๆก็อาจสูงถึง170 บาทกันทีเดียวนะใครที่มีติดต่อมานะฮะโอเคเนาะ5บาทกุดเก้าเหลี่ยมหลังจากนั้น FC ก็จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญ5บาทคุดข้างหรือว่าคุดเฉียงนะฮะได้มากัน2เหรียญเลยปีพ.ศ. 2520 แล้วก็22นะฮะ ตอนนี้ปายังให้อยู่ในโปรโมชั่นอยู่นะ ฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญต้องอยู่บอกว่าอยู่ในโหมดไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยนะฮะนะสภาพจะหมองไหมเดี๋ยวปะปาจะไปดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปะปาโปรโมชั่นให้แพงเลยนะฮะ ปีพศ 2520 เนี่ย ถ้าผ่านการใช้งานแล้วใช่ไหมเอา22กว่าจะได้ไม่งงปีพศ 2522 เนี่ยถ้าผ่านการใช้งานมาแล้ว ปะปารับซื้ออยู่ที่ประมาณเดิมๆไว้ก็ทำไว้13 บาทใช่ไหมก็ปะปาให้14 บาทแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ปะปาเคยรับซื้อไว้ที่70 บาท60 บาท70 บาทใช่ไหม60 70นี่แหละนะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานตอนนี้ใครที่มีให้ปะปาโปรโมชั่นให้เหรียญละ90 บาทกันเลยทีเดียว นะฮะ ไม่ส่งตอนนี้ไม่รู้จะส่งตอนไหนละปะปาไม่แจ้งบอกนะปะปาจะหยุดโปรโมชั่นเมื่อไหร่ปะปาได้เหรียญเข้ามาเยอะเมื่อไหร่ปะปาหยุดโปรโมชั่นก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ จำไว้เสียคุดเฉียงปีพศ 2522 ไม่ผ่านการใช้งานฮะ จากเดิม60 บาทเอาง่ายๆตอนนี้ปะปาให้90 บาท นะฮะ โอเคเนาะนี่ไม่ผ่านน่าจะไม่ผ่านการใช้งานเลยแหละดูจะผิวเดิมจับเลยเนี่ย นะฮะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานดูอย่างไรเขาก็จะมี สาดผิวเหลืองอยู่นะ FC ฮะเหลืองทองนะจะเป็นนิกเกิลก็ตามเขาจะสาดผิวเหลืองทองอยู่เพราะเขา มีโลหะทองแดงผสมไงนะเขาจะออกสีเหลืองทองนะโอเคเนาะปี 22 แล้วก็มาดูปีพศ 2520 กันนี่ก็ต้องอยู่ในโหมดไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละป่าดูแล้ว นะฮะใครมีรีบส่งนะ เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานฮะ FC ไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจัดๆจริงๆเนี่ย ก็ประมาณเหรียญละ100 บาทนี่คือการโปรโมชั่นทั้ง2ปีพศนี้นะฮะโดยปกติธรรมดาปารับซื้อไว้แค่70 บาท นะฮะรีบส่งนะใครมีไม่ผ่านการใช้งานต้องบอกนะต้องผ่านการตรวจสอบด้วยจะบอกแอดมินว่าไม่ผ่านการใช้งานอย่างเดียวไม่ได้นะฮะนักสะสมที่ยัง ไม่ได้ส่งเหรียญประจำนะฮะอย่างเจ้านี่ไม่เปลี่ยนเลยหรอกเพราะว่าเจ้าเนี่ย คือเขายังไงก็ได้กับแอดมิน นะฮะแล้วก็จะส่งเหรียญที่ค่อนข้างจะตามภาพอะนะประมาณนั้นขอเหรียญตามภาพประปาจ่ายอยู่แล้วแต่ถ้าบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานเอาเหรียญรุ่นนึงมาถ่ายไว้นะพอส่งมาจริงๆใช้อีกเหรียญนึงเนี่ยยังไงประปาก็ตรวจสอบอยู่แล้วฉะนั้นก็ ขอไม่ผ่านการใช้งานจริงๆโอเคเนาะปุ๊บวางไว้หลังจากนั้นเสียตรงนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทคุดตรง ปีพศ 2525 นะฮะเนาะประมาณนี้เลยเดี๋ยวปาส่องกล้องให้ว่าเป็นโค้ดอะไร อันนี้เป็นโค้ด28ฮะหาง่ายที่สุดในชุดนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานก็ปารับซื้อเป็นร้อยเลยนะฮะเป็นร้อยเลยก็ไปคุยกับแอดมินเอาสำหรับเหรียญ5 บาทคุดตรงนะฮะก็รักษาเหรียญไว้ให้ดีด้วย FC นะก็รักษาเหรียญไว้อย่าไปเก็บเหรียญที่มีสภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยไปอยู่รวมกันไว้ นะฮะเดี๋ยวขอบเหรียญคมๆเขาเนี่ยเขาจะไปขวิดกันเองนะฮะคราวนี้เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหากเหรียญขวิดกันเองเป็นร่องรอยเนี่ย อย่างนั้นเนี่ยราคาไม่ได้เต็มนะฮะทุกเหรียญทุกชิ้นราคาเลยฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ามีเหรียญไม่ผ่านการใช้งานราคาค่อนข้างเป็นร้อยขึ้นไปเนี่ยหลักร้อยเนี่ย นะฮะหรือยังไงก็ตามไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยป้าแนะนำให้เก็บใส่ถุงซิปเล็กๆไว้ก็ยังดีใช่ไหม ถุงซิปนี่จะหาซื้อง่ายหน่อยนะฮะเราไม่ใส่เหรียญรวมกันไว้ยังไงเหรียญที่รวมกันไว้ใน FC ยังไงขอบเหรียญเนี่ยก็ขวิดกันแล้วเห็นว่าขอบเหรียญถ้าไม่ผ่านการใช้งานไหมมันรูปเนี่ยก็จะคมนะขอบเหรียญก็จะคมเพราะใส่รวมกันไว้ในพอดียกไปยกมาใช่ไหมขอบเหรียญแต่ละเหรียญก็อาจจะไปขวิดกันเองขวิดนิดเดียวร่องรอยเกิดทันทีนะฮะเมื่อร่องรอยเกิดเหรียญผ่านการใช้ไม่ผ่านการใช้งานก็ตามราคาจะร่วงพรวดลงไปเลยฉะนั้นป้าป่าแนะนำนะฮะถ้าหากเราหาตลับพลาสติกแข็งอย่างนี้ยากก็ให้หาถุงซิปที่พอดีกับเหรียญนะไปหาซื้อก็จะซื้อง่ายกว่าใช่ไหม ใส่ไว้นะฮะอย่าเก็บเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานรวมกันไว้ราคาร่วงอย่างแน่นอนถ้าส่งมาขายช่องของป้าป่าเพราะป้าตรวจสอบสภาพเหรียญเนี่ยป้าป่าเนี่ยให้แอดมินเขาเช็ครายละเอียดหมดเลยนะฮะ ใครจะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานแล้วเราจะรู้ไม่ผ่านการใช้งานอยู่ระดับไหน นะฮะแชมป์โลกรองแชมป์โลกอันดับ2อันดับ1อันดับ3ก็ราคาร่วงหล่นกันไปตามนั่นแหละ FC ประมาณนั้นเลยนะฮะ อย่าตายใจไป FC นะให้เก็บเหรียญเนี่ยป้าแนะนำนะไม่ผ่านการใช้งานใส่ถุงซิปไว้นะฮะให้ใส่ถุงซิปไว้โอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูตรงนี้กันดีกว่า วันนี้เราถือว่าได้เหรียญเด็ดมาในเหรียญหลอกเก้าเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะนะไม่ธรรมดา FC ถือว่าได้กันมาหลายเหรียญเลยนะตรงนี้ก็ จะเป็นเหรียญ คุดเหมือนคุดนี่เลยนะฮะแต่เขาจะแยกสภาพมานะอันนี้เขามั่นใจว่าเหรียญเนี่ยเป็นผิวเดิมเลยนะฮะนะเป็นผิวเดิมแล้วไม่ผ่านการใช้งานนะตรงนี้ก็จะเป็นคุดเช่นเดียวกันเห็นไหม คุดผ่าคุดตรงเหมือนกันนะปีเดียวกันเลยแต่ว่าสภาพก็แตกต่างกันเจ้าของเหรียญเขารู้นะฮะ FC นะประมาณนี้เลยเนี่ยนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญป้าไม่มั่นใจเดี๋ยวเขาใส่มาในถุงกองกระสอบ นะก็อาจจะเป็นเหรียญถ้าจะบอกว่าผ่านการใช้งานน้อยไหมนะหรือว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในโหมดเก่าเก็บซึ่งเขาไม่ได้สดใสเหมือนเหรียญนี้ให้สังเกตดูเอา FC นะฮะประมาณนี้เลยก็ได้กันมาหลายเหรียญยังไงแอดมินก็ไปเช็คเองเจ้าของเหรียญตัวนี้ก็โอเคกับแอดมินอยู่แล้วนะฮะเนาะประมาณนี้แหละ ป้าไม่มั่นใจป้าดูโค้ดเลยดีกว่านะป้าดูโค้ดให้เลยเพราะเหรียญนี้มีโค้ดหายากราคาแพงกว่าโค้ด28ด้วยป้าดูโค้ดให้นะฮะ เดี๋ยว FC ฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะเขาใส่ถุงมา น่าจะเป็นโค้ด28ทั้งหมดแหละนั้นเจ้าของเหรียญท่านนี้เขาดูเป็นนะฮะถ้าเป็นโค้ดอื่นเขาจะดูเขาจะแจ้งมานะนี่จะเป็นโค้ด28ทั้งหมดอ้าวหลุดมือเลย FC แป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นโค้ด29แล้วก็28โค้ด28และโค้ด29นี่หาง่ายที่สุดนะฮะผลิตออกมาเยอะกว่านะเป็นโค้ด28โค้ด29โค้ด29รู้สึก29 3เหรียญแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นโค้ด29แล้วก็28ซึ่งผลิตออกมามากที่สุดนะฮะในชุดนี้เหรียญชุดนี้จะมีอยู่5โค้ดโค้ด25 26 27 28 29นะฮะที่ผลิต น้อยที่สุดก็โค้ด26 25 27อันนั้นราคาค่อนข้างแพงกว่านี้ถ้าเป็นโค้ด28และ29เดี๋ยวก็จะหาง่ายกว่าราคาก็ซื้อขายกันตามที่ป้าตั้งราคาไว้ให้นั่นแหละนะฮะ FC นะโอเคเนาะใครมีก็ติดต่อมาทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านเลยนะฮะ ก็ปาดูพาแกะดูถุงนี้กันดีกว่านะปิดท้ายรายการกันเนาะช่วงนี้ปา ปอปาทำงานค่อนข้างเยอะก็เลยอาจจะพูดแบบมาดูไม่สนุกใช่ไหมช่วงนี้งานเยอะนะฮะตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย FC มาดูซิเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย1 2 3 4 5โอ้โหมากันหลายเหรียญเลย นะ FC นี่คือเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2500 เป็นไง FC ฮะ จำนวนการผลิตเนี่ย3 ล้านกว่าเหรียญนะฮะ วันนี้อยู่ในมือปอปาแล้วเฉพาะคลิปนี้นะฮะกี่เหรียญเนี่ย2 4 6 8 10 12ประมาณ14เหรียญ15เหรียญมั้ง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4ประมาณ15เหรียญ FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2500 สภาพไม่ผ่านการใช้งานเหรียญสมัยรัชกาลที่9นะฮะ FC เหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นที่2ของรัชกาลที่9รุ่นแรกจะเป็น ชุดปีพ.ศ. 2493นะฮะพอมารุ่นที่2ก็ปีพ.ศ. 2500 ก็มีรายละเอียดมากกว่านี้เอาง่ายๆเลยฮะ1 บาทปีพ.ศ. 2500 หากเป็นสภาพผ่านการใช้งานแชมป์จริงๆนะฮะ แชมป์จริงๆไร้ร่องรอย ผิวเนียนผิวเหรียญนวลเลยเนียนเลยนะ FC นะ ก็ซื้อกันในราคาหลักเป็นร้อยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ ต้องเป็นแชมป์จริงๆนะฮะเพราะช่วงนี้ปอป่าได้มาหลายเหรียญนะได้มาหลายเหรียญแล้วราคาสวยสุดจริงๆน่าจะอยู่ที่100แต่เหรียญรุ่นนี้ FC ก็จะมีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ เขาจะมีร่องรอยเยอะนะฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็จะมีร่องรอยเยอะนะราคาก็จะ drop ลงไปถ้าเหรียญไหนสวยจัดๆจริงๆก็เราก็จะให้ราคาหลักร้อยอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร่องรอยเหรียญรุ่นนี้แปลกมากเลยนะฮะเพราะน่าจะมีจะสาเหตุน่าจะมาเกิดจากเหรียญรุ่นนี้เขา ผสมโลหะเงินมาด้วยนะฮะ นะเขาอาจจะมีร่องรอยเร็วเห็นไหมเพราะเหรียญรุ่นนี้เขาผสมเนื้อเงินมานะเอาง่ายเลยใครที่มีฮะทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่าน นะปะป่ารับซื้อ ก็ผ่านการใช้งานแล้วก็ต้องดู FC นะผ่านการใช้งานก็อาจจะ ต้องผ่านการใช้งานแล้วสวยอยู่นะสมบูรณ์นะฮะไม่เป็นการผ่านการใช้งานแล้วขอบบูบี้มาอย่างนี้เนี่ยอย่างนั้นเราไม่รับนะฮะเราไม่รับนะ ต้องผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์อยู่เพราะป่าซื้อมาป่าเนี่ยเอาส่งต่อให้นักสะสมว่างั้นเถอะนะถ้าขอบบิดบูบี้เดี๋ยวนักสะสมเขาก็ไม่ต้องการต้องผ่านการใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังฮะไม่ว่าจะเป็นกลางเหรียญหรือว่าขอบเหรียญนะยังก็ซื้อกันประมาณเหรียญละ30 40 50นะถ้าผิวเหรียญเดิมๆติดมาแล้วก็อาจจะเป็น60 70นะฮะแต่ถ้าแชมป์เลยก็ประมาณ100นะฮะประมาณนี้แหละ1 บาทปีพ.ศ. 2500โอ้โหวันนี้เราได้รับเหรียญเด็ดกันมาค่อนข้างมากเลยโอกาสที่เราจะเจอเหรียญใหม่ๆสวยๆอย่างนี้ FC ฮะถ้าเหรียญเนี่ยไม่ได้อยู่กับนักสะสมระดับปรมาจารย์เลยเนี่ยโอกาสไม่ค่อยได้เจอหรอกนะฮะก็ต้องบอกว่านักสะสมท่านนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดาเขามีความสามารถที่จะเข้าไปเจาะตลาดเหรียญลังเหรียญเอาเหรียญสวยๆมาฝากปาปาได้บ่อยๆเลยนะฮะ ก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยใครที่ไม่ค่อยได้พบเจอไม่เคยเห็นเหรียญใหม่นะฮะถ้ามาดูคลิปในช่องของปาท่านจะได้เห็นบ่อยๆสำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน สมัยรัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลอื่นๆนะมีโอกาสได้ดูได้เห็นเลยสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะฮะ FC เนาะขอบคุณเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญนี้มาฝากปาปาแล้วก็นี่เลยอะช่องทางการติดต่อ นะ ใครที่เพิ่ม ID Line เป็นก็เพิ่มเลยนะฮะ ID Line 0927928232 นะหรือ ID Line เบอร์ล่าง 0984095244 2 ID Line นี้ FC ฮะเพิ่ม ID Line แล้วก็ทักสติ๊กเกอร์มาหาแอดมินถ้าหากท่านมีเหรียญที่ปาปาประกาศรับซื้อไป นะไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆนะใครที่เพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มได้เลยรวดเร็ว นะฮะแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบซื้อขายเหรียญในช่องของปานะหรือใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมรุ่นคนเอาเก่าๆนี่อย่างเงี้ยโบราณเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเก่ง ก็สามารถใช้เบอร์โทรตรงนี้นะฮะโทรหาแอดมินได้ก่อน นะฮะ ติดต่อสอบถามกับแอดมินกันก่อนเดี๋ยวแอดมินก็จะแนะนำช่องทางไปหรือว่าตอนนี้เพิ่มจดไว้เลย นะฮะใครที่เพิ่มไลน์ไม่เป็น ไม่ถนัดเลยก็เพิ่มจด ID ไลน์ไว้แล้วก็จดเบอร์โทรไว้ นะ ลูกหลานเลิกงานเลิกการแล้ว หรือไม่ก็ญาติพี่น้องข้างบ้านนะฮะ ถือเบอร์ ID ไลน์แล้วก็เบอร์โทรตรงนี้ไปหาเขาบอกว่าเพิ่ม ID ไลน์ตรงนี้ให้หน่อยเบอร์นี้ให้หน่อยเป็นเบอร์ช่องป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะประมาณนั้นนะฮะแนะนำเข้าไปบอกจะส่งเหรียญขายช่องของป.ปาแต่เพิ่ม ID ไลน์ไม่เป็นช่วยเพิ่มให้คุณปู่คุณย่าหน่อยประมาณนี้แหละนะป.ปาก็พยายามจะแนะนำรายละเอียดให้นะสองเบอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ID ไลน์ฮะ เป็นเบอร์ช่องของป.ปา FC ช่องของป.ปาฮะไม่มีสาขาอยู่ที่จังหวัดอื่นฮะตั้งอยู่ที่เดียวฮะ จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะอยู่ที่อำเภอศรีเทพไม่มีสาขาที่อื่น นะแล้วเบอร์ ID Line นอกเหนือจากตรงนี้ก็ โอกาสก็จะน้อยนะฮะประมาณนั้นแหละนะช่องเราใช้เบอร์นี้นะประมาณนี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะก่อนจากกันไปใครเข้ามาดูใหม่ๆเนี่ยก็นะก่อนคลิปจบก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ให้กับช่องของป.ปาด้วยเป็นประโยชน์สำหรับท่านนั่นแหละนะกดติดตามทั้งหมดไว้เนี่ยเวลาเปิดป.ปาเผยแพร่คลิปวิดีโอออกไปเป็นสาธารณะเนี่ย คลิปวิดีโอเนี่ยจะไปแจ้งเตือนที่ท่านไปเด้งอยู่ที่ท่านแล้วท่านก็จะได้รับรู้ ข่าวสารคลิปวิดีโอช่องของป.ปาว่ารับซื้อเหรียญแบบไหนอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะมีนักสะสมหลายคนหลายท่านเลยนะฮะก่อนหน้านี้นู้นก็เหมือนกัน บอกว่าเข้ามาทางไลน์ที่มาหาแอดมินแล้วก็ มาหาแบบทางป.ปาใช่ไหมบอกว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างส่งรูปเหรียญมาให้ดูหน่อย FC เราไม่มีเวลาจะส่งรูปเหรียญไปให้ดูว่าเราทำคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมเราก็ต้องดูคลิปวิดีโอให้จบด้วยคนก็บอกเขาไม่มีเวลาส่งรูปเหรียญให้ดูหน่อยเอาแล้วตกลงถ้าไม่มีเวลาแล้วเนี่ย แล้วที่ตัวท่านจะมีเหรียญหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมเราเคยสมัยก่อนเราพยายามส่งรูปไปในไลน์ให้ไปดูเนี่ย ท้ายสุดเขาก็เงียบไปนะทั้งนั้นทั้งนี้ป.ปาว่า ต้องเข้ามาดูคลิปช่องของปอปานะฮะเนาะ ให้มาดูคลิปปอปารับซื้อเหรียญแบบไหนอย่างคลิปนี้ได้ประโยชน์เยอะเลยต้องกี่ชิ้นราคาเนี่ยต้องหลายเหรียญเหรียญรัชกาลที่9ทั้งหมดเลยเนี่ยนะ5 บาทปีพ.ศ. 2546นะฮะหายากอันดับที่2ใครมีติดต่อมานะฮะเนาะเนี่ยแล้วก็5 บาท9เหลี่ยม5 บาทคุดเฉียงเอยอะไรเอยเนี่ยหลายเหรียญเลยนะเรามาดูคลิปให้จบนะประมาณ10 กว่านาที20 นาทีเองนะท่านจะได้รับรู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรประมาณนี้เนาะทีให้ปอปาส่งรูปเหรียญไปให้ดูเนี่ย ปอปาไม่รู้ว่า จะต้องแบบไงส่งไปปึ้มปึ้มปึ้มเราไม่มีเวลานั่งส่งนะเพราะเรามีคลิปวิดีโอเราพยายามมาเอาเวลามาทำคลิปวิดีโอให้ดูแล้วนะฮะฉะนั้นก็หากเราไม่ได้ส่งเหรียญส่งภาพเหรียญให้ดูทาง ID Line อะไรประมาณนี้ก็ไม่ว่ากันนะเพราะปาทำคลิปวิดีโอให้ดูแล้วนะฮะต้องประมาณโอ้ย นะต้องปี 2011 จนถึงวันนี้ปาว่าประมาณ นะฮะหลุดออกจาก playlist ไปด้วยก็น่าจะประมาณโน่นเลยแหละประมาณ 3,000 คลิป นะฮะ ไม่ต่ำกว่า 1,500 600 แล้วล่ะปะเนี้ย 1,500 600 คลิปเลยมีให้ดูเยอะแยะมากมายนะฮะนะก็เลือกดูคลิปปัจจุบันด้วยนะฮะเพราะว่าบางที คลิปเก่าๆเนี่ยนะราคาเหรียญเขาเปลี่ยนแปลงนะฮะนะประมาณนั้นแหละโอเคเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะฮะคลิปนี้ก็ยาวนานละ นะฮะขอบคุณต่อการติดตามรับชม ปอปามาแบบง่ายๆเรียบๆสบายๆเพราะปารับซื้อเหรียญจริงๆนะฮะนะรับซื้อกันจริงๆแบบนี้ก็เลยไม่ต้องพูดอะไรมากมายเพราะเหรียญจะเข้ามาแบบนี้อยู่แล้วแล้วนักสะสมนี่เขาก็ยังไงอะส่งเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไปเนี่ยเขาทยอยส่งมานะบางทีปอปาพูดง่วงนอนบ้างพักผ่อนหน่อยบ้างอาจจะพูดนิ่มๆเนิบๆนะฮะค่อนข้างจะไม่ห้าวสักเท่าไหร่นะฮะดูไม่น่าฟังนะส่วนใหญ่ก็จะ ยังไงอะช่อง YouTube ก็จะประกาศรับซื้อกันหนึ่งแรง แต่ปอปาเนี่ยเสียงไม่มีแล้วเสียงหมดแล้ว FC เนาะว่าอัดคลิปวิดีโอบ่อยอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันแล้วกันเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ